ถ่ายภาพเลยครับ ออกแล้วครับนี่นะครับผม กำลังออกรวงนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ ข้าวนะครับฝั่งโน้นจะเป็น บรรยากาศนะครับ ด้านนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับมันจะเป็น ถนนไปนะครับผม อันนี้เขากำลังสิ่งปลูกสร้างของเขาครับกำลัง บรรยากาศดีมากเลยครับกำลังสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับผม บรรยากาศนี้ครับตอนเย็นๆนะครับผมมีน้ำด้วยครับ นี่ครับ ข้าวครับข้าวออกรวงนะครับ นี่นะครับ ปลาด้วยนะครับมีเขาเลี้ยงปลาด้วยครับ นี่ครับผม ข้าวออกรวงข้าวนาปลังนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นถั่ว นะครับผม ก็จะปลูกถั่วไว้นะครับ นี่นะครับเป็นนะครับผม ซูมให้ดูนะครับ ถั่วนะครับผม นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ข้าวนาปังนะครับผม ดูสภาพตอนต่อไปนะครับ ว่าอ่างเก็บน้ำจะเป็นยังไงครับ ตรงที่ผมไปนะครับตอนนี้กำลังปล่อยน้ำกันมาครับได้2 วันแล้วครับ น้ำจะแห้งขนาดไหน ตัวนั้นก็จะเป็น ผลไม้ นะครับ นี่แหละครับ นี่รูปตรงนี้นะครับ ต้องมีคนชื่นชอบแน่เลยครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับลูก เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับ เขียวนะครับลวกอ่อนนะครับ รู้สึกได้เลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็น นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวน มัน ขับปลูกนะครับ นี่ครับผม เป็นนานะครับ นั่นแหละครับ ที่เหมาะเจาะมากเลยครับนี่ครับการเกษตรครับมีทั้งปีครับ ขอจบแค่เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ